อ้าวพี่หอยมาดิ
ก็ที่โทรมาจองใช่ไหมฮะ
เอาเงาะ2 กิโล
นั่งก่อนฮะ เชิญนั่งก่อนฮะ นี่จอดรถไว้ไหนฮะ
เราไปซอยโน้น
เอ้าไม่ขับไปจอดหน้าร้านได้นะครับ
เข้าซอยไม่ได้
เอ้าทำไมซอยเราแคบเหรอฮะ
แค่ครับผม
เอ้าคุณเอารถอะไรมาเนี่ย
รถไฟ มันจะตีโค้งลำบาก
โอ้ ขับรถไฟมาเที่ยว
ครับผม
สวัสดีครับเชิญครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนจะนั่งชั้นไหนดีครับของเรามี3ระดับนะครับ
อ๋อเหรอ
ชั้นล่างชั้นกลางชั้นบนครับ
อ๋อขอไปชั้นบนก่อนส่วนตัวดิ
อ๋อเชิญนะลุกฮะโอเคเชิญเลยครับ
เหมือนผมกำลังจะเข้าทรงไม่รู้
นั่งชั้นบน
อ๋อเหรอ
สบายไหมฮะ
มันพิงไม่ได้เหรอ
เดินหน้านิดนึงฮะ เดินหน้านิดนึงครับ พิงครับโอเคครับ ได้นะฮะ
ผมว่าผมนั่งชั้นล่างดีกว่า
สะดวกนะฮะ
ผมว่าชั้นล่างดีกว่า
ดีกว่านะ
ครับผม
โอเคครับงั้นเชิญนั่งชั้นล่างครับ ไม่ได้ครับมันเป็นบริการทางร้านครับ
อย่าพลาดนะครับ คุณซึ่งดูขาเก้าอี้ด้วยดูขาโต๊ะด้วย
เชิญเลยครับเชิญนั่งล่าง
ครับลำบากเนอะ
ชั้นกลางนะฮะ
ชั้นกลาง
ชอบมาทานอาหารร้านนี้แหละครับ
ไม่ครับ
เอาเห็นโทรมาสั่งจองอยู่นะฮะ
มันเป็น โอ้มึงคุย
ที่บอกจะมาทานอาหารมาชิมอาหารร้านผม ใช่ไหมฮะคุณอะไรนะผมจำไม่ได้ คุณอะไร ร้านเราจะกันเองครับนะฮะสบายสบายต้องเครียดฮะ
เหรอ
นะฮะ
กันเองเกินไป
สร้างความใกล้ชิดกับลูกค้าถ้าเกิดว่าผมห่างเหิน
มึงไม่ได้ใกล้ชิดมึงกำลังเหยียบย่ำลูกค้า
นี่ถือว่าผมกันเองนะ
ไม่เป็นไรหรอก
คนเราเนี่ยถ้าเข้าร้านมาเนี่ยถ้าผมไม่ดูแลเนี่ยคุณออกไปร้านผมเนี่ยคุณจะพูดว่าโอ๊ยร้านนี้ไม่ดูแลลูกค้าแต่ผมนี่ดูแลใกล้ชิดไหมสนิทสนมกันเลยเพราะเผลอเดี๋ยวคุณต้องแลกไลน์กับผมต้องคุยกับผมแล้ว เพราะคุณมาร้านเนี้ยคุณต้องเจอผมเป็นคนแรกผมคนต้อนรับลูกค้านะครับชื่อคุณเลยนะฮะที่โทรมาสั่งจอง
ฟอโอมอ
ฟอโอมอฟอร์ด
คนโง่อีกนะ ฟอโอมอฟอ
นี่
โอ้ย
ได้รอยยิ้มจากลูกค้านะผม
ไม่ใช่ไม่อะไรที่กูหัวเราะมึงโง่
ก็ฟอโอมอถ้าเกิดผมตอบถูกเนี่ยผมต้องได้รอยยิ้มจากคุณถูกไหมครับอันนี้ได้รอยยิ้มลูกนี่เนี่ยลูกค้าจะติดผมตรงนี้แหละ
ฟอโอมอ
โฟม
ฟอโม
คุณฟอร์โม
ฟโมฟโม
ฟอร์โม
ฟโม
ฟอร์โม
ผมชื่อฟโม
ผมเรียกสั้นๆได้ไหมฮะ
ไม่เอาไม่เอาชื่อเต็มผมชื่อฟโม
คุณฟอร์โมนะฮะ
ครับฟโมฟโม
โฟมผมเรียกโฟมอย่างง่าย
ไม่เอาถ้าผมไม่หัน
ๆคุณโฟม โฟม ฟอร์โม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมนะฮะ
ครับ
มิเคล
โอ้
มิเคล
เหรอ
มิเคลฮะตอนแรกจะชื่อมิเกล
แล้วมันเป็นมิเคลแปลว่าอะไรมิเคล
มิเคลมิเคลคุณไม่รู้จักเหรอฮะ
ก็ถ้ารู้จะถามทำไมอ่ะ
มิกนี่ก็คือเครื่องเสียง เคลนี่ก็คือเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันแกว่งมันแกว่งเรียกจริงๆเสียงแกว่งอะแหละมิกมิกคือมิกมิกไม่ดีอ่ะ
นี่กูมานั่งร้านมึงเนี่ยกูมานั่งฟังมึงคุยเรื่องเครื่องเสียง มานั่งวิเคราะห์ชื่อมึง
มิเคลมิเคลคือเสียงไม่ดี
ผมเรียกมิกแล้วมิกคุณมิก
โอ้ยไม่ถ้ามิกผมไม่หันต้องเรียกมิเคล
มิเคล
คือเล็บคนเราเนี่ยนี่มือสะอาดป่ะครับ
สะอาดก็สะอาด
เล็บคนเรานี่ไม่ได้นะ
มีสะอาดมากเลย
คนเราเป็นแผลนิดเดียวนะ ไปแกะไปเกาเนี่ยสามารถทำให้เป็นสิวเกิดเป็นแผลได้
ใช่
ผมไม่แกะไงผมไม่แกะ ทีนี้แกะก็ลามมาสิ ลามแผลไม่แห้งแล้วทีนี้ก็น้ำเหลืองย้อย นี่ย้อยมาค้างนี่ผมก็นึกว่ากีตา
แขกเข้าร้าน จะกินอาหารมึงคุยเรื่องน้ำเหลือง คุยน้ำเหลืองให้แขกฟัง มึงจะขายได้ไหมเหรอ
ได้ร้านเรากันเองครับผมบางทีแขกไม่ถือคุณถือเหรอ สั่งเมนูกันนะครับ
มีอะไรพิเศษใช่ไหม
เอาพิเศษไข่เจียวไหม
พิเศษแบบไหนเนี่ย
ไข่เจียวเราไม่เหมือนร้านอื่น
ทำไมอ่ะ
นะไข่เจียวร้านอื่นเนี่ยไปทานแล้วเป็นไงอารมณ์เสียไหมฮะใส่น้ำมันเยอะบ้างบางทีใส่เนยนะฮะข้างในไม่สุกบ้าง
ทำไมร้านคุณใช้อะไรทอด
นะฮะ ของผมแก๊สโซฮอล์ครับ ตกลงเอาไข่เจียวนะ
อะไรก็ได้ที่มันกินได้อ่ะ
ไงเอ๊ะว่างไหมเนี่ย
ก็ ว่างขึ้นมากินไง
เราลองลุกไปทำให้ผมดิไป
ผมมาสั่งผมมาเสียเงิน
นี่ไงผมจะดูว่าลูกค้าเนี่ยคนนี้อารมณ์เป็นยังไงอย่างนี้ถือว่าอารมณ์แบบคุยกันได้
มึงเอาเวลานี้ไปทำไข่เจียวไหม
รอแป๊บนะครับ
ครับผม
ดูไปก่อนนะครับ
ไม่ดูทำไม
อ้าวคนเราเวลาอยู่คนเดียวนะเวลาคิดอะไรเพลินๆ
มึงเล่าอีกแล้วเล่าอีกแล้ว
รอแป๊บนะครับ
เอ้ย อ้าวกินวันนี้แล้วครับ
โทษนะครับ ลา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  นี่น้ำทานได้เลยนะครับร้านอื่นจะใช้หลอดนะฮะแล้วก็ใช้แก้วลินใส่แก้วอันนี้กระดกได้เลยจับถนัดไหมลองดูก่อนฮะ ถ้าใหญ่ไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นโถเล็กให้
ได้มาแล้วอ่ะ
ถนัดนะครับโอเคนะครับ
เฮ้ยที่ตั้งแต่มานะ มีอันนี้ถูกใจมากเลยเนี่ยอย่างเดียวเลย
สะอาดไหมครับครับผม
สะอาด ทำดีชั่วแป๊บเดียวนะ
ครับผม
เอาแล้วไข่เจียวอ่ะ เดี๋ยว วิ่งมาเอาไข่เจียวมาไหน
ใส่กระเป๋า ร้านเราจะไม่ใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำมันนะครับนะฮะร้านเราจะใช้กระเป๋ากางเกงเนี่ยซับน้ำมันไปด้วยนะครับ โอเคครับ
เอามาทำไมเนี่ย
อ๋อเป็นประดับฮะ
มาเหรอ
ครับผมเหมือนอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมจะต้องมีใบมงใบไม้ นะครับ ลองไข่เจียวก่อนครับ
มีซอสไหมซอส
จะเอาซอสอะไรฮะ
มีซอสอะไรมั้งอ่ะ
ก็มีหลายซอสฮะแล้วแต่ฮะ
มึงมาฉีกเล่นทำไมเนี่ย
อ๋อผมไม่ได้ฉีกเล่นครับ ส่วนมากก่อนทานเขาจะเซลฟี่แล้วคุณไม่เซลฟี่เหรอฮะ เอ๊ะเดี๋ยวผมเอาอะไรมาเพิ่มให้คุณดีกว่านะจะได้ทานหลากหลายนิดนึง
อืม
เสีย ครับ
อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไก่โดดเดี่ยวครับ
คืออะไรไก่โดดเดี่ยว
เป็นเมนูใหม่ทางร้านครับไก่โดดเดี่ยวครับ
เมนูพิเศษเลย
มีชิ้นเดียวเนี่ย
ชิ้นเดียวครับ
มึงเลยเรียกไก่โดดเดี่ยว
ครับมองไปเหมือนอ้างว้างไหมฮะ
มึงไม่เรียกว่าไก่กำพร้าเลยนะ
มันเป็นพิเศษของทางร้านครับเดี๋ยว
โอ้ยชื่อมันแรงไปครับ
มันแห้งไปนิด
ครับ
ผมมีอีกชิ้นหนึ่ง
ลองทานชิ้นนี้ดูนะครับ
อาหารมึงเลยใส่กระเป๋ามาเสิร์ฟกัน
มันซับน้ำมันดีมันเป็นของพิเศษของทางร้าน
คนเราบางทีนะครับถ้าถือว่าสองมือเนี่ยถ้าเกิดสะดุดเนี่ยผมถามก่อนถืออาหารมาเสิร์ฟสองมือเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดสะดุดขึ้นมาเนี่ยคุณจะเอามือไหนค้ำผมถามนิดนึงไม่มีหรอกครับนะฮะมันล้มตึงเลยครับ คนเรามันต้องระมัดระวังครับ
ใช่
เก็บเลยครับ
อะไรฮะ
เก็บมาเถอะ
เก็บเรื่องอะไร
มาไม่หรอก
ทานเยอะครับเอ๊ะมาคนเดียวเหรอครับเนี่ยฮะ
เห็นใครนั่งข้างผมไหม
ไม่มีครับ
ไม่น่าถาม
เอาบางทีผมว่าเอ๊ะน่าจะมีเพื่อนๆตามมาอะไรประมาณนี้
โอ้เดี๋ยวมีมาอีกสองคนครับ
ชอบแค่สองเหรอครับ
สองคน
บอส
คุณไม่ใช่เจ้านาย
คนขับรถเขา
โอ้โห
บอสผมเป็นนักชิมครับผม
อ๋อที่บอกจะมาชิมอาหาร
ถูกต้องฮะ
อ๋อวันนี้นี่เอง
มึงเนี่ยมึงถือแก้วมึงไม่น่ากินแล้ว คนบ้าบอมึงถือปากแก้ว
มีใครถือแก้วอย่างนี้ไหมฮะ
มันไม่มีใครโง่หรอก
มีใครถืออย่างนี้ไหมล่ะ
มันไม่มีไง
ก็ผมถืออย่างนี้เป็นไรฮะ
มันไม่ได้คนก็เอามากินปากแก้วคุณต้องถือก้นแก้ว
ผมถามว่าผมถือมาอย่างนี้
ถ้าเกิดผมล้ม
ล้ม เป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ๊ะ มึงเห็นปากแก้วไหมเนี่ย
เห็นตัดแว่นไหม
และน้ำอื่นไม่มีเหรอน้ำนี่อีกแล้ว
เอาน้ำอะไรฮะ
เอาไปน้ำเปล่า
เอาน้ำอุ่นอ๋อขอโอ้ยนี่มันเย็นไปนี่แป๊บเดียวสักครู่ครับ10
มันเย็นไป
นาทีครับ
คุณอุ่นน้ำอย่างนี้เหรอคะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวแดดลงแป๊บเดียวฮะ ตากแดดครับ